เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวงานเกษตรแม่โจ้ครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง อ้าวขึ้นเร็วๆรถคันนี้เขาเรียกอีแตนนะอีแตนภาษากลางภาษาภาษาเหนือเรียกอะไรแม่ เอออีแตนนั่นฮะ จริงๆเรียกไม่เพราะเลยต้องเรียกคุณแตนไปดูงานเกษตรแม่โจ้เลยครับ แปลงผักต่างๆนะครับ นี่เป็นผักกวางตุ้งต้นนะครับ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ครับ โอ้กระหล่ำดอกครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ มาที่นี่ได้เลยครับ งานเกษตรแม่โจ้ แตงร้านหอมเตยนะครับ โอ้โห นี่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 เรียกอะไรเนี่ย บวบใช่ไหม อ่าภาษาเมืองเรียกอะไรนะ มาน้อย อ่านะฮะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ลูกตำลึงนะใช่ไหม อันนี้แตงกวาแน่นอน อ่า ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ นี่ฮะ แตงกวาครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ยืนยันครับว่าพื้นที่ด้านล่างนะครับ ของ ด้านล่างไม่จำเป็นต้องปลูกบนภูเขานะฮะ น้ำดีดินดีรู้หลักการปลูกก็ปลูกได้ อันนี้เป็นมะระขี้นกครับ ชื่อพันธุ์ บี เอ็ม สามสองศูนย์หนึ่งครับโอ้โห
เออนี่ฮะเริ่มตะปุ่มตะป่ำแล้วฮะ
เป็นไงครับใหญ่ไหมครับ
นี่เราเนี่ย มันจะเริ่มตะปุ่มตะป่ำออกมาเลย
นะฮะมะระขี้นกนะครับ
เออมันเอามามะลูนไอ้เรากินได้แต่ถ้ามันอย่างนั้นเรากินไม่ได้ละเนาะ
บ้า น่าเกลียดอะไรขนาดนี้ ว่าไงลูกเห็นยังเนี่ยมะระขี้นก
อ๋อ
แหวะแหวะเลยขี้นก
นี่มันเริ่มแก่แล้ว
หอมครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยบวบหอม
อันนี้เอาไปย่าไปแกงได้ก่อน อ๋อเหมือน
นี้กระหล่ำดอกนะครับ นี่ใครไม่เคยเห็นตัวจริงๆครับ นี่ นี่กระหล่ำดอก ไงครับ หมูน้อยบนแปลงผัก เจอผักอะไรบ้างไหนไหน present ให้ผู้ชมดูหน่อยสิ นี่ได้มะเขือเทศไงเห็นไหมเนี่ย ที่ตอนนั้นไปที่ดอยไปดูเนี่ย นี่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 
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกัน
อันนี้อันนี้ยังยังไม่สุก สีเขียว สุกแล้วจะสีแดง
ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนสักบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
อ่าอันนี้ พริกหยวกครับนี่นะฮะพริกหยวกโอ้โห
ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร
ลูกเบอเริ่มเลยครับ
เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า
หนุ่มขาวนะครับนี่ที่เอาไว้ตำน้ำพริกหนุ่มนะครับ
จะรอให้คนเขายืมทำไม
โอ้ ใหญ่เริ่มเทิมนะครับ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
อันนี้ก็ซองละสิบห้าบาทนะครับ มีต้นกล้าตะวันยี่ห้อต้นตะวันต้นกล้านะครับ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย
ตาได้อะไรยังของตาไป
อยากจะไปคุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย
อันนี้ก็ขายด้วยครับ
เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย
มะพร้าวพวงน้อยนะครับ
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
ส่ง จาก โอ้จิ๋วมาก
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
ตอนนี้ขี่อะไรอยู่เนี่ยฮะตัวอะไร
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
เขาเรียกว่าตัวอะไร
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริงและยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน